วัฒนธรรมอัศจรรย์รังสรรค์สืบสานเพื่อทุกดวงใจ บนพื้นแผ่นดินไทย ในพื้นแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ความแกรนที่รู้กัน
ขี่ง่ายมาก แกรนในทุกทาง
สวย เนียบ เรียบหรู
สะดวกเบอร์เนี้ยก็มีแต่เราอ่ะพวกแกรน
We are Grander.
ยามาฮ่าแกรนฟิลาโน
ด้วยตะวันซองใหญ่ถึงจะม่วนสุดๆ ฉลองสอบเสร็จก็ม่วน ปาร์ตี้ไหนๆก็ม่วนขึ้นอีก เข้ากันกับทุกเมนู ซองใหญ่จุใจตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
ท้าพิสูจน์กันแดดยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านชิ้น ต้องนีเวียซันกันแดด ซี แอนด์ อี ด้วยพลังวิตามินซีเข้มข้น ซึมไว พร้อม double lock วิตามิน ดูใสขั้นสุดต้อง ซี แอนด์ อี และใหม่กันแดดคุมมันแบบซอง ช่วยล็อกเมคอัพ แปด ชั่วโมง
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี